มาแล้วอุ้ย ว้าย650คูณ17คุณผู้ชมขา สำหรับรอบแรกได้ไป 10,000 สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเจเจคนสวยคนเด่นคนดีคนดังคนเดิมอีกแล้วกับช่องฉุยฉายสายปั่น ไม่พูดพร่ำทำเพลงคุณผู้ชมค่ะวันนี้เจเจพาไปเล่นเกมใหม่ล่าสุดที่เจเจอยากเล่นมากเกมที่สีสวยแล้วก็ชอบแล้วก็ถูกโฉลกกับเจเจมากนะคะคุณผู้ชมค่ะ supermaket ไลค์กับ supermaket นะคะคุณผู้ชมค่ะ นะคะคุณผู้ชมมาเลยดีกว่ามาเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะทุนวันนี้ 5,000 บาท ทุนวันนี้ 5,000 บาท auto 50 ทีแบบหวานๆกับ bet ละ 40 คุณผู้ชมว่าไง คุณผู้ชมว่าไง ยังไงมาไม่มาหรือเปล่าวิ12 บาทแล้วยังไงต่อ ก็แค่ได้2 บาทหรอ18 บาทแล้วยังไง อ๋อถ้ามีคูณ2มาก็คือจะคูณไปอีกอย่างนี้หรออุ๊ย scatter มาไหม scatter มาไหม scatter มาไหมต้องกี่ตัวเอ่ยต้องกี่ตัวเอ่ย อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเท่านั้นหยุดไหมหยุด หยุดไหมหยุดไหมหยุดไหมมาไหมมาไหมมา โอ้ my goodness คุณผู้ชม ยังไงแบบรอบแรกคูณ15เสียดายมากเลยอ่ะคูณ10ก็เสียดายมากเลยค่ะคูณ5ก็เสียดายมากเช่นกัน ยังไงอ่ะอุ๊ย scatter ซ้อน scatter หรือเปล่าหรือว่าจะ ซ่อนเงื่อนซ่อนใจกับเจเจอีกหรือเปล่ามาไหมมาไหมมาไหมไม่มา บ่อย5 scatter อุ๊ยบ่อย5ทีเลยเหรอเวอร์นะ โอเค18คูณเท่าไหร่อุ๊ย12เพิ่มไปอีก มาอีกไหม50บวกไปอีกเท่าไหร่บวกมาอีก60บวกอีก กล้วยไหมไม่กล้วย14 1,970 บาทหรือเปล่าเมื่อกี้นี้คุณผู้ชมค่ะ ยังไง 1,960 บาทคุณผู้ชม เวอร์มากมาอีกไปต่อ มาเลยอุ๊ยแตกอีกแล้วไข่เต็มหน้าอุ๊ย เต็มไหมอุ๊ย กล้วยด้วยว้าย เสี่ยวไม่ไหวอุ๊ยองุ่นอีก ผลไม้ชอบมากคูณ5คุณผู้ชมค่ะ570 บาทมาเลย อุ๊ย40มาแล้วมีอะไรอีกไข่บวกองุ่นไม่ไหว คูณ5ไปเลยยั่วๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ จะละกา ชีส50อุ้ยชีสเหมือนจะได้เงินเยอะอุ๊ย นมเยอะสุดหรือเปล่า นมกับน่องไก่กับล็อบสเตอร์อุ๊ยน่องไก่น่องได้เยอะ ว้าว 1,200 บาทยั่วมากคุณผู้ชมมา scatter รอบแรกได้ขนาดนี้เลยเหรอ เกินไปปะ เกินไปปะ เฮ้ยมันจะได้ทุกรอบเลยเหรอ อุ๊ย นมมาแล้ว50คูณ5คุณผู้ชมขาแบบหวานๆไม่เป็นไรไม่ต้องแบบว่าอุ๊ยคูณ50อุ๊ย อุ๊ย140 160คูณ50พระเจ้า 8,000 บาท โอ้ my god เฮ้ยมันเกินไปป้า มันเกินไปป้าคุณผู้ชมมันเกินไปป้า อันนี้คือเกินไปป้าไม่รู้เลยอะ ทำไมมันได้เยอะขนาดนี้หรอ อุ้ยมันได้เยอะเกินไปหรือเปล่าอ่ะ 8,000 บาทเลยนะตกใจมากกับการเล่นครั้งแรกกับเกมนี้ เฮ้ย Amazing เหมือนหนังเหมือนละครคุณผู้ชม โอ้ โอ้โห โอ้โหรอบแรก โอ้โหรอบแรก 1,204 1,200 12,450 บาทมาคุณผู้ชม ไปต่อคุณผู้ชม auto รอบแรกยังไม่หมดเลยอ่ะคิดดูว่า auto 50อ่ะยังเหลืออยู่เลยอ่ะบ้าบอป้าถามจริง เป็นไปได้ยังไงกับเขานะคะคุณผู้ชมหา มาเลยมาเลยฉันไม่กลัวแกหรอกฉันมีทุนเยอะเดี๋ยวทั้งหมดนี้ฉันจะเพิ่ม bet ไม่ไหวคอยดูนะ
ทำอะไรเขาไม่ได้จริง
มาเลยฉันไม่กลัวมาเลยฉันใส่ให้ยับเลย มาแล้วนะครับคุณผู้ชมค่ะ bet ละ150 auto หวานๆมาเลย มาแล้ว54นะคะคุณผู้ชมอุ๊ย150ไม่มีคูณโอเคไม่เป็นไร เอ้ย scatter จะมาให้อีกปาถามจริง ไม่มาหรอหรือยังไง อุ้ยคูณ4เลยอ่ะเสียดายอ่ะคุณผู้ชมอะไรเนี่ย120ไข่มาอีก54 บาทว่าไง48 บาทมาค่ะองุ่นแจกไม่ไหวโอเค222 บาทเลขตองสวยงามไม่ไหวคุณผู้ชมค่ะ แอะ36มาแล้วโอเคคูณ2เฮ้ยยังไงอ่ะยังไงอ่ะทอโบแล้วนะ ทอโบแล้วนะ มาแล้ว36มาแล้ว มา โทโบปังๆไปเลยมา มันต้องได้บ้างแหละมันต้องได้อีก คิดว่ามันต้องได้อีกแน่นอนอยู่แล้ว มา กินเล็กกินน้อยผสมไปก่อนถือว่าเป็นการล้างหน้าไม่ไหว มาไหลไว้อีก390เอามาคุณผู้ชม78 บาทเต็มหน้ามาอีกมาอีก มาอีก เลิศ มาเอาให้เต็มหน้าชีสไหมแน่นอนอยู่แล้ว156 บาทเอา เวอร์นะนี่เวอร์นะเลิศ90เลิศคูณ4ไม่ไหวมา576 บาทเอา ไข่ก็กิน กล้วยก็ชอบ คูณ2ไปเลย มาคุณผู้ชม120มาแล้วคูณ2 240ไม่ไหวขอไปต่อ ขอเข้า scatter อีกสักรอบเถอะสาธุนะโมพุทธายะนะคะ ยังไง มาเลขตองสวยไม่ไหวคุณผู้ชมขา90มาแล้วแต่ scatter ไม่มาเลยหรอสักรอบหนึ่งอีกสักรอบไป อีกสักรอบไป scatter จ๋ามาให้หนูเลยนะ ยังไงคุณผู้ชมอุ๊ยเต็มหน้ากระจุยกระจายว้ายเสียดายอ่ะ ล็อบเตอร์สวยนะคะชีสได้เยอะชอบ I love แต่ก็ไม่มีอะไรต่อให้เลยนะคะ ยังไง ยังไง ว้ายอะไรคุณผู้ชมค่ะได้กำไรไม่ไหวเพิ่ม bet ไปเลย bet ละ200คุณผู้ชมว่าไง50ที auto แน่นอนอยู่แล้ว ได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือจบ โอเคนะ แล้วรอดูเดี๋ยวเราได้เจอกัน เดี๋ยวมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่รอบนี้เนี่ยมึงเจอกูแน่ไม่พูกับมึงนี่แหละอีดอก มาเลยค่ะ มึงมาเลยค่ะกูจะสู้ใจขาดดิ้นนะคะ มา scatter รอบเดียวขอไป scatter รอบเดียวขอหยุด ให้ได้ไหม ให้ได้ไหมพูดแค่นี้ให้ได้ไหมมาแล้วมาแล้ว 100โอเค 1,200 บาทยั่วไปต่อคุณผู้ชมค่ะอย่าได้กลัว50 มากล้วยไหมเลิศเท่านั้น ว้าว เสียดายล็อบเตอร์อ่ะ อุ้ยชีสมาแล้ว200อะไรได้200ได้ไงอ่ะ คุณผู้ชม อุ้ย อุ้ย เจ้าคูณอ่ะเจ้าตัวคูณไม่ได้หรอ มาแล้ว อะไรอ่ะ อยากได้อันอื่นไม่ได้หรอ scatter มาปะ scatter มาปะ scatter มาปะขอร้อง please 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 oh my god scatter มาสักตัวได้ไหม scatter ได้ไหม ใช่อุ้ยมาแล้วอุ้ย scatter มาไหม มาไหม อุ้ย550 scatter มาไหมมาเลยมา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 ไม่มาโอเคว้าย เวอร์มากคุณผู้ชมมาต่อต่อมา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 ไม่มาอุ้ย ไข่แตก มาไหมมาไหมมาไหม ว้าย เสียวเกียร์คุณผู้ชม scatter มาเถอะขอร้อง please นะ รอบสุดท้ายขอ scatter เหอะปังๆให้ได้ไหมล่ะ ให้ได้ไหม อุ๊ย มาเลยมามึงเจอกูแน่รอบนี้มึงเจอกูแน่กู bet ละ200ด้วยมึงเจอกูแน่อีดอก มาเลยมึงเจอกูแน่อีสัตว์ มาแล้วอีสัตว์มาแล้วมาแล้วมาเลิศ นะคะ คูณ10ไปเลย 8,900 บาทยั่วมา เลิศ ก็ทุนคืนไม่ไหวอีดอกทุน 5,000 ดูสิ อุ้ยคูณ20เสียดายอ่ะอุ้ยคูณ10ด้วย อุ้ยยังไง อะไรอ่ะ อุ้ยมาแล้วอุ้ย ว้าย650คูณ17 11,000 Oh my goodness Oh my god เล่นแป๊บเดียวได้เงินเป็นหมื่นเลยว่ะ ทำใจไม่ได้อ่ะ เอาเงินใช้เลยดีอ่ะ คิดไม่ถูก คุณผู้ชมขา สำหรับรอบแรกได้ไป 19,950 บาทคุณผู้ชมเชื่อเจ๊เจ๊เหอะว่ามันปัง นะคะ นะคะคุณผู้ชมนะคะ สลิป PG Slot Wallet คุณผู้ชม PG Slot แตกง่ายลิงก์ด้านล่างแปะไว้ให้เหมือนเดิมอีดอกไปหาเล่นกันได้แล้ว มึงยังไม่เชื่อกูอีกเหรอกูลงคลิปไปเป็น10 20 30 800คลิปแล้วมั้ง ว่ามันได้อ่ะไปหาเล่นกันเถอะขอร้อง นะประเทศชาติจะได้เจริญ ผู้นำก็เฮี้ยอยู่เลยอีดอกไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ